เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยเหี้ยตกใจหมด
ไป
ถึงมันคือเก่าไม่ฮอตจักเนื้ออะไรหน่อยถึงมันคือเก่า
ไป คือเขา คือเขา
แดก
คุณไม่ได้ขี้มาสามเดือน
อ้าว ไม่มีตัวยางกินฟรี เอาอะ มั่นใจไหมเนี่ย มันอ้าว อืมอ้าวอ้าว ลังเลแล้ว ลังเลแล้วเดินตัวไหน เออกดดันว่ะเป็นกดดันว่ะ
มึงอะตัวไหนมึงอะเลือกเดินตัวไหน กูจะแดกคอมึงแล้ว แดกคอมึงแล้ว รู้มั่งเล่นกับไผ่
เออ
เดี๋ยวโดนเดินดูดิ
เดินเดินไปยังไง
อืม
คือ เอาดีล่ะ
เอ้า
เดินตัวไหน
เอ้า มึงอย่าเดินตัวไหน
คุณจะเดินตัวไหน
เอ้า
คุณจะเดินตัวไหน
จะทำไงดีวะ แดก
เอาเดินตัวไหน เขาเปิดได้เปล่าเปิดปั๊บ เอ๊ะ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  ใจเย็น ใจเย็น จะเดินตัวไหน ปล่อยนี่ปั๊บ ของเขา เอาแม่ อย่านะ โอ้ยานว่ะ ปั๊บ อืม ขังกันกันปั๊บ เป็นกินปั๊บ เป็นทาง เป็น เอาเลย เสี่ยงกันเลย
กิน
อ้าวกิน หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
ยังแพ้อีกอยู่โอ้ย
คิดว่ามันตื่นตื่น
ตาเดียวแค่นั้นแหละเรื่องแค่นี้ตาเดียวแค่นั้นแหละเอ้าเอ้าคุณทำอะไรคุณทำอะไร
ให้กินซื้อนี่จ้ะ
ผมกินสองนะครับหนึ่งสอง
อืม
อ้าว
มา
อย่าบนเดินอย่างนั้น ฟรีฟรี ฟรี ฟรี เหี่ยงวะ อ้าวเขาจะแพ้ได้ไง
เดี๋ยวเจ๊งโอ้ยมึงเนาะ
เหี่ยงอาจารย์
ว่าสิให้มันล่มไหมให้มันเดินเขาฮอตนั่นน่ะให้ล่ม
เบิดเลยแม่ตายเลยมาตายฟรีเลยมัน
แต่ว่ามันเดินถูกป่ะปุ๊บมึงออกมาหนีแล้วกินสองเขาฮอต
อืม ตายแล้วนะตอนนี้น่ะตายแล้ว เด็กข้อมึงเดี๋ยวมึงยาเด้
ลองมึงแม่
เอากินเล่น
โอ้ย
กินก็ไม่ได้ยางอยู่
พี่มึงเดี๋ยวยาเลยมันยามาแล้ว พี่เด้อน่ะกูบอกมึงแล้ว เชื่อกูบ่บาด
แม่นี่บอก
แม่นตัวมึงจะไปใส่มานี่บ่
แม่นี่บอกอาจารย์ เอา
นั่นบ่
ไปเถอะ
โอ้เอา
ไป
มันจะไปใส่บ่ กินข้อมึงเลยได้ดิ
เดี๋ยวลองมึง
อืม
ไปเขาฮัดเอา
บ่เห็นจ่อยบานโอ้ตาย
ปาดหมดเหรอเฮ้ยคุณดูให้ผมหน่อยดิ